Myself a 40, I got myself a shorty.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 4 ทุ่ม 25 นาทีกับออมและกล้านะคะ
ครับเช่นเคยนะฮะดึกๆแบบนี้เรามีข่าวบันเทิงแซ่บๆมาฝากกันนะครับโดยเฉพาะข่าวแรกนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็หลังจากที่ควงคู่กันออกงานอีเวนต์เป็นครั้งแรกหลังจากงานแต่งงานนะครับระหว่างมิกกี้แล้วก็เจนนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามีประเด็นหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะในช่วงที่ผ่านมานะครับต้องมาเคลียร์กันต่อครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่านี่ควงคู่กันออกงานครั้งแรกเลยนะครับหลังเพิ่งจะผ่านงานวิวาห์มาหมาดๆสำหรับคู่ของเจนนี่กับมิกกี้ซึ่งก็มีการจัดงานทั้งในกรุงเทพและก็ที่เกาะสมุยนั่นเองแต่งานนี้ครับกลับมีดราม่าตามมาเมื่อมีกระแสข่าวออกมาว่างานแต่งครั้งนี้เนี่ยนะเจนนี่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเลยแม้ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายจะออกมายืนยันแล้วว่าไม่จริงคราวนี้ถึงคิวเจนนี่ออกมาพูดบ้างนะครับพร้อมกับเผยความรู้สึกหลังแต่งงานให้เราได้ฟังกันด้วย
เจนก็อยาก เหมือนก็ให้เกียรติครอบครัวมิกกี้มากกว่าว่า คือเวลามันมีข่าวหรือว่ามีกระแสอะไรออกมา แล้วเจนรู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่มิกเขาทำให้เจนเยอะมากอะค่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะแค่ตัวมิกที่เขาให้เกียรติเจนนี่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าครอบครัวมิกกี้น่ารักมาก คุณพ่อคุณแม่คือไม่เคยให้เจนนี่เหนื่อยอะไรกับงานแต่งงานเลย คือตัวเจนเองเจนไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอยู่แล้วอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันควรจะเป็นเรื่องอะมันควรจะเป็นวันที่เจนกับมิกมีความสุข แล้วก็ เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่เขาก็เหมือนกับเขาก็อยากจะเห็นเราเป็นแบบเป็นวันที่เรามีความสุขมากที่สุด เจนไม่ซีเรียสแต่เจนแคร์ความรู้สึกของคนในครอบครัวมากที่สุด คือเจนไม่ได้อะไรเลยนะพี่ชีวิตเจนเนี่ยเจออะไรหนักกว่านี้อีกเยอะ
อืม
แต่เจนแคร์คนที่เจนรัก
มิกกี้เป็นไงบ้างหลังแต่งงานแล้ว
ตัวเจนนี่เองเจนนี่ก็รู้สึกว่าเจนนี่รักมิกกี้มากขึ้นทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ เหมือนความรักมันก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ที่นี่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ทำให้ ทุกอย่างลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบ
นี่นะครับดูจากความรู้สึกและความหวานเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ผมว่าน่าจะตอบทุกคำถามแล้วล่ะ
ใช่
ครับ
เอาจริงๆประเด็นเรื่องนี้นะมันก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะ แต่สุดท้ายมันก็คือความพึงพอใจของเขาสองคนนะ จะใครจ่ายหรือใครไม่จ่ายก็อันนี้ก็ไม่รู้นะ
ถูก ครับ
นะฮะ แต่ว่าเราไปดูเรื่องความรักของเขากันดีกว่าว่าดียังไงนะฮะ
อ่า ครับ
มากันที่เรื่องของคุณปูไปยาที่ชุดปังมากๆ โอ้โห ใครเห็นนี่ก็รู้สึกว่าอู้แซ่บเหลือเกินนะฮะ แต่คุณปูมีการประกาศบอกว่านี่จะงดรับงานเซ็กซี่แล้วค่ะ บอกเลยว่าชุดออกงานของนางเอกสาวปูไปรยายังคงฮอตเสมอนะคะล่าสุดวันนี้ชุดที่เธอสวมใส่ก็สวยสะดุดตาจนนักข่าวอดถามไม่ได้เลยได้คำตอบว่าที่เลือกใส่ชุดนี้เพราะว่าหลังจบอีเวนต์มีคิวดินเนอร์กับแฟนหนุ่มแมทธิวต่อค่ะพร้อมประกาศหลังจากนี้เตรียมงดรับงานเซ็กซี่ขอเดินหน้าทำงานเพื่อสังคมเท่านั้นนะคะ ส่วนโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับแฟนหนุ่มตอนนี้ใกล้จะได้เห็นแล้วซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเป็นการทำงานร่วมกันที่แฮปปี้มากค่ะ
โอ้โห ขอให้น้องปูประสบความสำเร็จในทุกด้านนะครับ แล้วก็มีอะไรฝาก
ไม่ค่อยได้รับแล้วนะไม่รับเลยแต่มันก็ มีแต่ไม่รับงานเซ็กซี่เพราะว่าปูทำงานสังคม มันค่อนข้างยากที่จะเหมือนไปสร้างความรับรู้ให้กับโครงการที่เราใส่ใจแล้วมาถ่ายเซ็กซี่ด้วยอะไรเงี้ย ปูว่ารู้กาลเทศะมากกว่าแต่วันนี้เห็นว่าวัยรุ่นเยอะเราก็นะ เราก็อยากจะวัยรุ่นบ้างนานๆทีเนาะก็ต้องโชว์ของนิดนึงเขาเคยเห็นชุดนี้แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วมีเสื้อคลุมไหมบอกมี
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เปิดจะให้เราเซ็กซี่ขนาดนั้น เขาห่วงอะไรอย่างเงี้ย
แต่นานๆทีไม่เป็นไรทำงานอย่างที่บอกมีซีรีส์กับคุณแมท แล้วก็จะออกเดือนมกราเป็นโปรเจกต์ที่ปูภาคภูมิใจมากเลยนะคะเพราะว่า ตั้งแต่ต้นจนจบคุณแมททั้งเขียนกำกับ produce แล้วจะนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในตลาด บอกว่าทุกคนน่าจะชอบซีรีส์ชื่อสาวแปลกในเมืองป่วนค่ะพ่อแม่เขายังคุยกันอยู่เลยว่าเราแปลกนะเราอยู่กองด้วยกันวันละ 18-19 ชั่วโมงไม่เคยทะเลาะกันจริงเราจะมีแบบเรื่องจุกจิกแบบในวันธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราทำงานด้วยกันเรารู้สึกว่า เราช่วยซึ่งกันและกันและสนับสนุนซึ่งกันและกันและเขาเป็นคนตรงปูก็เป็นคนตรงแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ก็เลยไม่ค่อยทะเลาะและที่สำคัญเราติดกันเราตัวติดกันมาตั้งนานแล้วอะพอได้อยู่ที่เดียวกันจบค่ะไม่ทะเลาะกัน happy
ดูเป็นความรักที่ลงตัวมากๆเลยนะคะดิฉันชอบรูปกลางทุ่งนาที่แบบมีการแบกของ
อืม
น่ารักดีอ่ะ
ครับ ฮะรวมถึงชุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะชอบเสียงแบบเสียงเชียร์ข้างเวทีแบบหูหู
เลิศจริง
จริงนะครับเป๊ะปังจริง ๆ เลย
ค่ะ
นะฮะมาที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่ากับอาร์ตี้ธนฉัตรนะครับ ที่ก็มากรุงเทพนะครับ เพื่อมาทำงานโอ้โหตอนนั้นดังมากเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ล่าสุดนี้เนี่ยผมบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเกษียณแล้วเลยต้องกลับไปดูแลธุรกิจที่ขอนแก่นนั่นเองครับ ย้อนไปในอดีตนะครับอาร์ตี้ธนฉัตรนะครับอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่เมื่อกลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะก็เลยย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เพื่อความสะดวกสบายในการทำงานครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวบอกกับทีมข่าวว่าต้องย้ายกลับไปอยู่กับภรรยาที่ขอนแก่นแล้ว เพื่อดูแลธุรกิจปั๊มน้ำมันต่อ เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยปลดเกษียณครับแล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเอง
เมื่อก่อนผมมาอยู่กรุงเทพมาทำงานมาเรียน ตอนนี้เรา เรียนจบแล้วก็ทำงานเราก็กลับไปทำที่นู่น ให้แกได้พักผ่อนเขาก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วเขาเนี่ย ด้วยความเราอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่สมัยแบบเริ่มเข้ามหาลัยเรารู้ว่ากรุงเทพรถมันติดเวลาผมกลับไปบ้านผมรู้สึกว่าผม happy มากเพราะผมเหมือนได้พักผ่อนแล้วก็รถไม่ติดแต่เขาด้วยความที่อยู่นั่นตั้งแต่เกิดเขากลับมองว่าเวลามากรุงเทพคือการพักผ่อนของเขา สลับกันใช่ครับแต่แกเพิ่งปล่อยนี่เมื่อปล่อยแบบ 100% เมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเอง
แต่เราก็ยังขอคำปรึกษาจากคุณ
เดี๋ยวนี้น้อยลงแล้วครับเพราะว่าแกก็จะชอบบอกว่าอยู่หน้างานตัดสินใจเองเลยเพราะไม่งั้นเราก็จะโทรหามตลอดมันก็ทำให้ผมว่ามันหนึ่งแหละมันทำให้เราโตขึ้นด้วยคุณแม่ยังมีไปกลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพ่อเนี่ยมาอยู่แล้วผมก็ต้องกลับไปทำงาน
ที่มาที่กรุงเทพก็คือไปนอนกับคุณ
ใช่ครับนอนที่บ้านแต่ว่าพอด้วยความที่ว่าตอนนี้เราทำงาน ทุกวันเลยแล้วก็แบบหลักๆคือเราอยู่นู่นอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่าเจอกัน
นี่นะก็ดีแล้วให้คุณพ่อพักบ้างนะครับซึ่งธุรกิจปั๊มน้ำมันก็ใช่ย่อยนะรายได้ก็ดีอยู่
ค่ะ ดีงามนี่อูมาดเข้มขึ้นเยอะเลยนะคุณว่าไหม
ใช่พอไว้หนวดแล้วยิ่งแบบเข้มนะครับ
ใช่รอติดตามผลงานนะคะมากันที่คุณปีเตอร์คอปเดเรนโดดีกว่านะกับเรื่องของสุขภาพของคุณลูกแล้วก็อดีตภรรยาโอ้ยดิฉันก็เช่นกัน <laughs> ดูสิเสียงหล่อทีเดียวนะคะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะฮะน้องก็เป็นไข้คุณอดีตภรรยาก็เป็นไข้นะฮะก็ต้องดูแลสุขภาพกันสักหน่อยนึงค่ะ ถึงแม้ปีเตอร์คอปเดเรนโดจะทำงานยุ่งแค่ไหนก็ต้องไม่ลืมหาเวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุดนะคะซึ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้ลูกชายอย่างน้องแพนเตอร์ป่วยเป็นไข้หวัดและไข้ขึ้นสูงนะคะอีกทั้งอดีตภรรยาคุณพลอยพลอยพันธ์ก็ติดไข้ไปด้วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าหลังจากที่ทานยาแล้วตอนนี้ก็หายเป็นปกติทั้งคู่แล้วค่ะ
พูม่าเริ่มไข้ขึ้น น้องป่วยก็คือจริงๆแล้วก็เด็กที่เข้าโรงเรียนนะครับเขาก็จะป่วยกันง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นจุดรวมของเด็กนะครับเด็กที่ภูมิต้านทานนี่ก็อาจจะแข็งแรงน้อยกว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็จะติดเชื้อโรคง่ายพอเข้าโรงเรียนบางทีเนี่ยกว่ามันจะออกอาการเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า incubate มันจะเป็นช่วงที่มัน spread ได้ทำให้คนอื่นติดได้ด้วยก็เอา มาที่บ้านเสร็จปุ๊บก็ผู้ใหญ่ก็จะติดกันไปด้วยคือไข้ก็ขึ้นสูงอยู่ครับไข้ขึ้นสูงซึ่ง จริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กส่วนใหญ่นี่เวลาแบบว่าติดหวัดติดอะไรเงี้ยครับมี ติดเชื้อก็จะค่อนข้างไข้สูงอยู่แล้วเพราะว่าตัวเขาเล็กนะครับการที่จะหลีกเลี่ยงนั้นมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะไม่สบายเนี่ยเด็กที่เข้าโรงเรียนบอกได้เลยว่าเป็นอยู่เรื่อยๆ
นอกจากนั้นนะครับที่ได้เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญคนพิเศษคอนเสิร์ตเพื่อนพ้องร้องเพลงฟลายนะครับซึ่งถือว่าเป็นการหวนจับไมค์ในฐานะนักร้องอีกครั้งเลย confirm ความพร้อมเกิน 100% ฮะส่วนงานเพลงใหม่อยู่ในขั้นตอนการทำเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยคาดหวังว่ากระแสจะดีนั่นเอง
เคไหม
ปัจจุบันเนี่ย ศิลปินเนี่ยค่อนข้าง ปล่อยเพลงกันอยู่เยอะมากนะครับเพราะคนเก่งมีอยู่เยอะใครก็สามารถทำได้ในปัจจุบัน การคาดหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดหวังเนี่ยผมคิดว่า สำหรับผมเนี่ยก็คงไม่ได้หวังอะไรมากนอกจากว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมคิดถึง นะครับผมคิดถึงการร้องเพลงแล้วก็ปล่อยไปเพื่อความสุขของตัวเองเพื่อใครที่เป็นแฟนเพลงและคิดถึงอะไรประมาณนี้ครับ ปล่อยยังไม่รู้เลยครับ แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับเพลงละครก็จะมีด้วยครับ ก็ได้คุยกับพี่หน่องแล้วก็พี่เติมแล้วแรงเงาภาค2นี่ก็กำลังแบบว่า นั่นนะครับกรองข้อความทั้งหมดอยู่เนี่ยครับแล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะเริ่มแต่งแล้ว
นี่แหละค่ะก็ได้มีการอัปเดตทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวด้วยนะคะเรามากันที่น้องอีกสองคนที่น่ารักน่ารักที่ฉันก็ติดตามคลิปน้องอลินอลันคุณแม่มารับบ่ายสองน่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวไปอัปเดตกันหน่อยดีกว่ากับคุณโอปอลและหมอโอ๊คค่ะ หมดห่วงไปได้หนึ่งเรื่องนะคะเมื่อลูกแฝดอลินอลันเข้าโรงเรียนอย่างที่เราเห็นกันว่าตอนแรกเนี่ยทั้งคู่ร้องไห้งอแงจนคุณแม่โอปอถึงกับตัดใจยากแต่ว่าหมอโอ๊คก็เคยออกมาบอกแล้วนะคะว่าไร้ความกังวลเพราะว่าช่วงนี้ลูกๆกลายเป็นแกล้งร้องไห้แล้วก็ติดเพื่อนแล้วด้วยนะคะแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยความห่วงก็ยังไม่หมดไปซะทุกเรื่องค่ะเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าพอลูกยิ่งโตความห่วงก็ยิ่งเปลี่ยนรูปแบบไปตอนนี้ก็ห่วงว่าจะใช้ชีวิตในโรงเรียนยังไงแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องราวดีๆเพราะว่ามีหลายคนชื่นชมว่าครอบครัวนี้เลี้ยงลูกได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
จริงๆเด็กเขาก็เหมือนผ้าขาวนะครับเราก็ ไปเอาใจเขามากก็ไม่ได้แต่ก็ต้องไม่ละเลยเขาด้วยใช่ไหมผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความพอดีของเด็กแต่ละคนแล้วก็แต่ละบ้านมากกว่าเราก็ คงไม่ได้บอกว่าเราเลี้ยงดีที่สุดหรือว่าทำได้ดีที่สุดแต่คิดว่าเราก็ดูตามความแบบพอเหมาะพอสมกับลูกของเราอะไรเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับนะต่อให้ลูกโตแล้วก็ยังคิดถึงตลอด นะครับผมว่ามันเป็นความเป็นห่วงคนละแบบตอนเล็กเราก็ห่วงแบบนึงใช่ไหมครับพอเริ่มเข้าโรงเรียนก็ห่วงแบบนึงว่าจะเล่นกับเพื่อนได้ไหมจะมีใครแกล้งหรือเปล่าหรือจะไปแกล้งใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็คิดว่าเริ่มเข้าใจแล้วว่าเอ้ยถ้าเขาโตขึ้นเนี่ย ความห่วงของเราก็คงไม่ลดน้อยลงแต่แค่มันเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็คงห่วงอีกแบบหนึ่งถ้าเขาอยู่มหาวิทยาลัยแล้วก็คงห่วงอีกแบบหนึ่งอะครับจริงๆด้วยความเป็นลูกอะเนาะเราก็ห่วงอยู่แล้วแต่ว่าห่วงคนละแบบใช่ไหมฮะเพราะว่านิสัยเขาก็ต่างกัน
นี่แหละค่ะก็อัปเดตจากคุณพ่อลูกแฝดนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามใน IG กันต่อได้ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมากับ So Insight กันวันนี้มีข่าวอัปเดตของ CL กับหุ่นสุดแซ่บของเธอค่ะ
บอกลาการชาร์จแบตระหว่างวัน ใหม่ Moto E5 Plus หน้าจอ Max Vision ขนาด 6 นิ้ว เต็มอิ่มทุกความบันเทิง แบตเตอรี่อึดทรงพลัง 5,000 มิลลิแอมป์เพลิดเพลินได้นานกว่าเดิม Moto E5 Plus ที่สุดของความบันเทิงอย่างไร้ขีดจำกัด ลูกค้า TrueMove H แบบรายเดือนเป็นเจ้าของ Moto E5 Plus เพียง 2,490 บาท พร้อมดู True ID Unlimited HD ฟรี ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ครบทุกแมตช์โดยไม่เสียค่าเน็ต คมชัดสุดทั้งภาพและเสียงบนเครือข่าย TrueMove H 4G HD Network ถึง 31 ตุลาคม 2561
ผู้ชนะเลิศ FameLab จากประเทศไทย อภิวิทย์เหมจันทร์ได้เดินทางเข้าร่วมการแข่งขัน FameLab International 2018 ณ เทศกาลวิทยาศาสตร์ Cheltenham Science Festival ณ ประเทศอังกฤษ ในปีนี้มีผู้เข้าแข่งขันจาก 27 ประเทศทั่วโลก มาแสดงความสามารถเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่าย ภายใน 3 นาที และแชมป์ FameLab International ในปีนี้คือ ดร.ซิตี้ไคริยะ จากประเทศมาเลเซีย โดยความพิเศษในปีนี้เชอปราง BNK48 Brand Ambassador โครงการ FameLab ได้ร่วมเดินทางไปให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขัน และเยี่ยมชมสถานที่สำคัญๆ ได้แก่ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด The Royal Society และ Science Museum โดยในครั้งนี้กลุ่ม True ได้ร่วมสนับสนุนถ่ายทอดสด Facebook Live จากประเทศอังกฤษด้วยสัญญาณ True Move H Roaming และผลิตคลิปวิดีโอ สรุปเนื้อหาที่สำคัญรายวัน เพื่อเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ อีกด้วย
รายการ The Selector รายการโพลสำรวจนะครับที่คุณจะมาสำรวจความนิยม ว่าตอนนี้คุณนิยมอะไร โดยที่เราครับจะให้คุณเป็นคนเลือกความนิยมนั้นด้วยตัวคุณเองนั่นเองครับ เราจะให้คุณมา select อะไรมาเลือกอะไร อย่าลืมติดตามชมกัน
มากันที่ช่วงนี้นะครับ Seoul Inside กับพี่ออมนั่นเองมีข่าวบันเทิงเกาหลีใต้มาฝากกันเพียบเลยละครับ
เรียกได้ว่าการโพสต์รูปล่าสุดของ CL นี้นะคะทำให้ลบคำสบประมาทก่อนหน้านี้ไปเสียสิ้นนี่ฉันต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าก่อนนี้มีคนวิจารณ์ว่ารูปร่างเธออวบๆเนี่ยเอ๊ะแปลกไปหรือเปล่าตอนนี้กลับมาด้วยหุ่นสุดเพรียวค่ะ ทำให้แฟนเพลงและชาวเน็ตที่ก่อนหน้านี้นะคะวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของเธอว่าปล่อยปละละเลยตัวเองจนอ้วนเกินไปนี่ช็อกไปตามๆกัน หลังจากที่เธอได้แชร์รูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงรูปร่างที่ดูพร้อมเพรียวของตัวเองซึ่งแตกต่างไปจากรูปร่างที่เคยดูอ้วนมากๆนะฮะจากก่อนหน้านี้ไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะมีข่าวว่า CL ได้ร่วมทำงานเพลงกับวง Black Eyed Peas นะคะโดยรูปที่ CL นำมาแชร์ลง IG เนี่ยแสดงให้เห็นถึงส่วนโค้งเว้าของรูปร่างอย่างชัดเจนและดูเหมือนว่าจะไม่มีไขมันส่วนเกินเลยนะคะ ส่วนกางเกงขาสั้นและรองเท้าบูททรงสูงสีขาวก็ช่วยขับเน้นรูปร่างของเธอให้ดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ รูปร่างของ CL ตอนนี้ดูแตกต่างไปจากรูปร่างของเธอเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าหุ่นเธอดูเพรียวสวยสลิมสุดๆ จนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเธอลดน้ำหนักลงได้มากขนาดนี้ ในระยะเวลาที่สั้นแค่นี้ได้ยังไงค่ะ หลายคนก็สงสัยว่านี่อาจเป็นรูปเก่าหรือเปล่า เพราะไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยว่าเป็นเรื่องจริง แต่รูปนี้ก็คือรูปปัจจุบันของเธออย่างแน่นอน เพราะว่า CL โพสต์รูปนี้เองและไม่เคยมีการลงรูปนี้ที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
Wrote a song about it, like to hear it, here it go. Style will hit you, wham, then goddamn, you be like, oh.
โอ้โหแซ่บจริงๆนะฮะ เอาละเลิกแซวกันได้แล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็รอดูผลงานที่แบบเปรี้ยวจี๊ดของเธอกันต่อไปแล้วกันนะคะ เรามากันที่เรื่องของ RM ดีกว่านะคะ มีการสร้างสถิติใหม่กับอัลบั้มที่มีชื่อว่า Mono นะฮะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปอัปเดตกันเลยค่ะ RM สมาชิกหนุ่มแห่ง BTS นะคะกลายเป็นไอดอลหนุ่มแห่งวงการเพลง K-POP คนล่าสุดที่สามารถสร้างสถิติใหม่ออกมาประดับวงการเพลงในระดับนานาชาติได้สำเร็จค่ะ โดย RM สามารถเบียด J-Hope เพื่อนร่วมวงในการนำโมโนงานเพลงเดี่ยวของตัวเองทะยานขึ้นถึงอันดับที่ 26 บนชาร์ต Billboard 200 ได้สำเร็จในสัปดาห์นี้นั่นเองล่ะค่ะ
Could you bet it's damn shaking yeah. We're losing the game, homie, we're losing too many things. What should we tell our sons? You know that they will with the man, like you and me.
ก่อนหน้านี้ J-Hope เป็นเจ้าของสถิติสมาชิกวง Bangtan Boys ที่นำผลงานเพลงตัวเองอย่าง Hope World ขึ้นสู่อันดับที่ 38 บนชาร์ต Billboard 200 ได้ ก่อนที่ RM จะเข้ามาทำลายสถิติด้วยงานเพลง Mono ของเขาค่ะ ส่วนตอนนี้อัลบั้ม Mixtape Mono ซึ่งเป็นงานเพลงสไตล์พ็อปและฮิปฮอปตามแบบฉบับของ RM ก็ได้รับ feedback ที่ดีในระดับนานาชาติ โดยใน YouTube อัลบั้มชุดนี้มียอดวิวในการฟังเพลงเกือบ 390,000 วิวแล้ว และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดย RM ก็ได้รับคำชื่นชมว่ามีความสามารถและพรสวรรค์ในการทำเพลงฮิปฮอปในระดับสากลเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
Praying for better pace for you and I. I see some grass growing in winter's eyes.
ชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยนะอ้อแบบนี้เดี๋ยวต้องมีงานดีๆมาฝากเราอีกอย่างแน่นอนส่วนใครที่ยังไม่เคยฟังหรือว่ายังไม่เคยเข้าไปชม MV ก็คลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ
ครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวบันเทิงเกาหลีใต้ได้แบบนี้ในช่วง Seoul Inside นั่นเองนะครับขอบคุณพี่ออมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับการสรุปข่าวทั้งหมดในรอบวัน
ใช่ค่ะ
Inside Round Up ครับ
พบกับเมนูอาหารที่หลากหลายเมนูที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน พร้อมฟังมุมมองและเรื่องราวความรักของเหล่าเซเลบดาราชื่อดัง
ถ้าเกิดอยากจะคบกับใครต้องเรียนรู้กันไปนานๆ
ก็มีแบบถอยต่างคนต่างถอยหลัง
คือจริงๆ mindset ผมคุยกับคนระดับ 40 สบาย
ผิดหวังในเรื่องความรักได้ยังไง
มันเรื่องเจ้าชู้ล้วนๆ
ในรายการ Love the Wrong ทุกวันอาทิตย์เวลา 18:25 น.ทางช่อง True Insight นะคะ
การกลับมาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม อลังการกว่าเดิม บนทุนสร้างมหาศาลที่มากกว่าเดิม ที่พูดมาทั้งหมดนั้นมันคือรายการอื่น แต่รายการเราแค่อยากจะชวนคุณมานั่งฟังเสียงคลื่น มาชื่นมื่นไปกับฟ้าครามน้ำใส และผู้คนที่จะมาพร้อมกับแรงบันดาลใจดีๆ ในรายการติดเกาะซีซั่น2 ทุกวันเสาร์ 3 ทุ่ม 25 นาทีทาง True Insight
เดี๋ยวได้ไปสรุปข่าวกันแน่นอนนะครับ แต่ว่ามาที่บันเทิงต่างประเทศกันก่อนหนึ่งข่าวในช่วงนี้
ได้ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องราวของแมทธิวแมคคอนาเฮนะครับเนื่องในวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่มีการยกย่องเนาะใครที่ประกอบภารกิจทางการแพทย์นะครับตัวแมทธิวเนี่ยนะก็เลยไปมอบอาหารและก็เครื่องดื่มครับให้กับเจ้าหน้าที่ในเมืองฮูสตันนั่นเอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันเวชกิจฉุกเฉินแห่งชาติครับหรือวันยกย่องนักปฏิบัติการวิชาชีพด้านการแพทย์ที่มีความสามารถในด้านการช่วยเหลือและดูแลรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งนักแสดงหนุ่มเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างแมทธิวแมคคอนาเฮครับก็ได้เซอร์ไพรส์นักดับเพลิงรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็โอเปอเรเตอร์ 911 ในเมืองฮูสตันด้วยการเดินทางไปมอบอาหารกลางวันครับและที่เด็ดก็คือวิสกี้ดีๆก็นำไปฝากด้วยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยได้ดื่มกันหลังจากที่เลิกงานกันแล้วครับ แมทธิวแมคคอนาเฮครับอยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสี่ยงชีวิตของตัวเองเพื่อรักษาและก็ช่วยเหลือชีวิตของผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เมืองฮูสตันเนี่ยถูกพายุเฮอริเคนฮาวีพัดถล่ม ซึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังครับก็ไม่ได้นำอาหารกลางวันกับเครื่องดื่มนะฮะรวมถึงของใช้ที่จำเป็นหลายอย่างไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผ่านทางตัวแทนแต่เขาเนี่ยมามอบให้ด้วยตัวเองเลยครับ นอกจากนี้เขาก็ได้พบกับซิลเวสเตอร์เทอร์เนอร์นายกรัฐมนตรีเมืองฮูสตันเป็นการส่วนตัวอีกด้วย สำหรับซิลเวสเตอร์เทอร์เนอร์นะครับก็มีการเผยถึงแมทธิวแมคคอนาเฮเหมือนกันเขาเนี่ยมีการพูดว่าไม่เคยลืมเลยว่าตัวเองเนี่ยเติบโตมาจากไหนและก็มักจะยื่นมือช่วยเหลือบ้านเกิดของตัวเองเสมอถ้าหากว่าทำได้ ทางด้านนักแสดงหนุ่มวัย 48 ปีนะครับมีบ้านอยู่ที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสครับโดยเจ้าตัวได้แสดงมุมมองทางการเมืองด้วยว่าการเลือกตั้งช่วงมิดเทอมที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดหนึ่งเลยของอเมริกาและถึงแม้ว่าตอนนี้การเมืองจะทำให้ชาวอเมริกันเนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝ่ายแต่แมคคอนาเฮก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะมายืนอยู่ตรง
I went bang, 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 three back to back.
กลาง โดยไม่มีการแบ่งฝ่ายได้ถ้าหากเปิดใจรับฟังกันและกันครับ
Like in Cleveland. Then we went to Mauritius and did Serenity. Then we went to Miami and did Beach Bum.
ส่วนผลงานการแสดงของแมคคอนาเฮในตอนนี้ก็มีเรื่อง Serenity ที่นำแสดง
Finished the 21st of December, took a big deep breath, and I've been off actually
กับแอน ฮัตเทเวย์นั่นเอง
from my day job after for the last 10 months.
ซึ่งจะ เข้าฉายในเดือนมกราคมปีหน้าครับ รวมถึงหนังเรื่อง
Doing things like this.
The Beach Bum ครับซึ่งจะเข้าฉายในเดือนมีนาคมปีหน้า
I call it my off season. I'm fundraising for our foundation. I'm doing things with Wild Turkey.
ส่วนผลงานหนังเรื่องต่อไปของเขาก็คือเรื่อง
I'm going to shoot Logan ads.
Tough Guys ของผู้
I'm teaching a class at University of Texas,
กำกับกายริชชี่ ซึ่งแมทธิวแมคคอนาเฮ เนี่ยมีแผนจะเดินทางไปยังกรุงลอนดอนเร็วๆ
spending more time with my family.
นี้เพื่อ
And that's what I've been doing for the last 10 months.
เข้าฉากถ่ายทำหนังเรื่องนี้
I'm about to go to London in a couple of days for my next job.
อีกด้วย
But I've got two coming out, and it feels good to have one of
ก็จริงนะครับอย่างที่บอกฝากเอเจนซี่หรือฝากใครไปก็ได้นะฮะเพราะว่าเวลาน่าจะยุ่งมากแต่ก็ไป่ทำด้วยตัวเองตะกี้ก็มีภาพมาฝาก
ค่ะ ใช เพราะว่าเขาให้เกียรติเนาะจริงๆเหมือนแบบเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็คือช่วยดูแลบ้านเมืองเขาก็ต้องเหมือนแบบให้เกียรติในการไปก็ดีเนาะ
ครับ ครับ ครับชอบที่ให้วิสกี้นี่แหละครับ
<laughs>
หลังเลิกงานแล้วเขากินกันหลังเลิกงานแล้ว
เออนอกเวลาปฏิบัติหน้าที่นะคะมาสรุปข่าวเด่นประจำวันกันต่อดีกว่า
ครับ ครับ
Inside Round Up ค่ะ นี่แหละค่ะสาวปรางกัญญ์ณรัณนะคะก็มีคิวเดินทางไปทำงานที่โมร็อกโกก็ต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ปารีสนะคะแต่ว่าพอถึงที่รอรับกระเป๋าปรากฏว่าได้รับสัมภาระไม่ครบค่ะงานนี้ปรางบอกว่าโมโหมากเพราะว่าทำให้เสียเวลาแต่ก็ไม่คิดจะเรียกร้องค่าเสียหายเพราะว่าสุดท้ายก็ได้ของคืนครบค่ะ
หลังโพสต์บ่นว่าเหนื่อยลงอินสตาแกรมครับนักข่าวก็เลยเป็นห่วงต้องไปจ่อไมค์ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุให้พระเอกอารมณ์ดีบอยปกรณ์ต้องโพสต์ตัดพ้อเรื่องนี้ บอยก็ยอมรับว่าเครียดเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานเยอะเลยทำให้จัดคิวงานได้ไม่ลงตัวครับ
ขอบคุณครับ พี่ต้องพูดได้มากกว่านั้นอยู่แล้ว พี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยขนาดนั้น
นี่แหละค่ะก็แน่นอนนะคะสองสาวพี่น้องเนยวรัฐาและแจมชรัฐาก็เดินสายเยี่ยมลูกที่เพิ่งคลอดแล้วก็ยังไม่คลอดของเพื่อนสนิทนะคะทั้งงานต้อนรับลูกชายฝาแฝดของบัวสโรชางานปาร์ตี้ก่อนคลอดของน้องมีบุญลูกคนแรกของอีฟพุทธธิดาและปิดท้ายด้วยการเยี่ยมน้องไทก้าลูกชายของนิวเคลียร์กับดีเจเพชรจ้าค่ะ
เทศกาลภาพยนตร์วิทยาลัย Savannah College of Art and Design Film Festival รัฐจอร์เจียครับ มีการจัดงานมอบรางวัลเกียรติยศสาขาศิลปะการแสดง ให้นักแสดงชื่อดังคู่สามีภรรยาอย่างเอมิลี่ บลันต์และจอห์น คราซินสกี้นะครับ โดยจอห์น คราซินสกี้เนี่ยบอกว่าเขารักสถาบันนี้มาก เพราะขณะมาเยือนที่นี่แค่วันเดียวก็ยังรู้สึกดีขนาดนี้ หากมาอยู่ 4 ปีคงบอกไม่ถูกเลย ส่วนเอมิลี่ก็บอกแบบติดตลกว่าเธอรักสถาบันการศึกษาแห่งนี้มากกว่าสามีของเธอซะอีกครับ
อเดลยังคงรั้งอันดับหนึ่งคนดังอังกฤษอายุต่ำกว่า 30 ปีที่ร่ำรวยที่สุดเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน โดยปีนี้มีรายรับรวมถึง 147 ล้าน5แสนเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 2 ก็คือเอ็ดชีแรนค่ะในวัยเพียง 27 ปีที่โดดขึ้นมาจากอันดับ 3 ในปีที่แล้วด้วยทรัพย์สิน 94 ล้านปอนด์และอันดับที่ 3 นะคะ ก็ตกเป็นของนักแสดงหนุ่มค่ะ อย่างแดเนียล แรดคลิฟนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีรายรับจำนวน 87 ล้านปอนด์ด้วย กันค่ะ
Daniel Radcliffe inspiriert. Für viele Fans wird der zwei Darsteller nannte Radcliffe.
นี่แหละค่ะสรุปข่าวเด่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอายุยังน้อยๆทั้งนั้นและประสบความสำเร็จมากๆ
ครับน่าอิจฉานะฮะเงินถล่มทลายมากนะครับ เอาล่ะนะครับมาถึงการฝากช่องทางการติดตามนะครับ ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook ครับ True Inside HD นะครับรวมถึงทาง YouTube True Vision Official แล้วก็อีเมลครับ trueinsidehd@truecorp.co.th สุดท้ายครับ True ID แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษครับ
ค่ะแล้วกลับมาอัปเดตข่าวกับเราสองคนกันได้ใหม่นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ